สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ภาคเกษตรนะคะ ขออนุญาตปิดแมส จะทำคลิป ขยายหัวเชื้อ นี่เราจะเทสาดให้ปลาอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ เอาไว้ผสมในถังนะคะ6 ลิตรเราก็จะใช้4 ลิตรประมาณนั้น <laughs> ไม่ได้ชั่งตวงนะคะกะเอาเลย ทำมากี่ปีก็ เรียบร้อยนะคะ2 วัน 3 วันมาดูกันว่า กลิ่น EM นะคะแรงมากเลย แต่พอมาเจอกากน้ำตาลก็ หอมหวาน <laughs> กลิ่น EM นะคะแรงมากเลย แต่พอมาเจอกากน้ำตาลก็ หอมหวาน <laughs> กลิ่น EM นะคะแรงมากเลย แต่พอมาเจอกากน้ำตาลก็ หอมหวาน <laughs> เชื้อเก่าอยู่แล้วก็เลยใส่แค่ลิตรเดียวปกติ ถ้าถังใหญ่ขนาดนี้ไม่มั่นใจว่าEM 2 ลิตรน่าจะพอ นะคะทำกว่านี้แล้ว จะลืมค่ะ ปกติก็ เสียเวลา แต่วันนี้จะทำแค่ถังเดียวเพราะว่าเพิ่งซื้อมา เอง ตัวไม่พอนะคะ คุณค่ะ สำหรับที่เลี้ยงเยอะๆเหมือนเรา เลี้ยงปลาเยอะ แต่คลองชลประทานเขาไม่ค่อยได้นะคะเขาเอาน้ำออก EM นะคะ ต้องได้ปิดนะคะ เพราะกลิ่นมันแรงนะคะ ชุดนี้ไม่ใช่ชุดทำงานนะคะ 6 ลิตรนะคะ เราจะใส่4นะคะสำหรับถังใหญ่ เราจะเอาลงไปเลยนะคะ ลดต้นทุนนะคะลดต้นทุน2 อาทิตย์ประมาณนั้นนะคะ ถึงจะใช้ได้แล้วก็ไปสาดหลังจากใส่ปูนขาวแล้วก็อันนี้สาดไปด้วยอีกทีนึง กลิ่นแรงมากเลยนะคะ EM นะคะ ต้องได้ปิดนะคะ เพราะกลิ่นมันแรงนะคะ ชุดนี้ไม่ใช่ชุดทำงานนะคะ <laughs> ทีนี้กากน้ำตาลนะคะ กากน้ำตาลอันนี้ไม่มียี่ห้อนะคะอันนี้คือ6อันนะคะหลังจากที่เราใส่แค่ ปูนขาวไม่พอนะคะสำหรับปลาเรา เราต้องบำรุงอย่างดีขึ้นค่ะ สำหรับที่เลี้ยงเยอะๆเหมือนเรา เลี้ยงปลาเยอะ แต่คลองชลประทานเขาไม่ค่อยได้นะคะเขาเอาน้ำออกแต่ของเราน้ำบ่อถ่ายไปถ่ายมาจะต้องปรับสภาพน้ำตลอดเวลานะคะ อันนี้เราก็หลายวัน EM นะคะ ถัง100 ลิตรใส่น้ำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขยายเพื่อให้ใช้ในการ ปรับสภาพนะมันจะมีฟองไว้ถ้ามีฟองแสดงว่าน้ำตาลกับ EM กับน้ำตาลกับ EM กำลังทำงานนะคะภาษา ทางเกษตรว่าจุลินทรีย์ไปซื้อของมา ซื้อของที่จะมาขยายนะคะ ถังเหมือนเดิมนะคะ น่าจะเลย100 ลิตรนะคะ6 ลิตรเราก็จะใช้4 ลิตรประมาณนั้น ไม่ได้ชั่งตวงนะคะกะเอาเลย ทำมากี่ปีก็จะเอาสัก เหลือไว้นิดนึงนะคะเพราะว่า แกลลอนนี้มัน6 ลิตรค่ะ สำหรับที่เลี้ยงเยอะๆเหมือนเรา เลี้ยงปลาเยอะแต่คลองชลประทานเขาไม่ค่อยได้นะคะเขาเอาน้ำออกนะคะ6 ลิตรเราก็จะใช้4 ลิตรประมาณนั้น ไม่ได้ชั่งตวงนะคะกะเอาเลย ทำมากี่ปีก็6 ลิตรนะคะเราจะใส่4นะคะสำหรับถังใหญ่ เราจะเอาลงไปเลยนะคะ ลดต้นทุนนะคะลดต้นทุน นี่เราจะเทสาดให้ปลาอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ เอาไว้ผสมในถังนะคะอะไรประมาณ พูดไม่เป็นนะคะ เพราะว่าเราไม่ใช่ เกษตรตัวยง เราทำเองด้วยความมั่นใจ นี่เราจะเทสาดให้ปลาอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ เอาไว้ผสมในถังนะคะ กลัวขยายเชื้อไม่ได้ 6 ลิตรนะคะเราจะใส่4นะคะสำหรับถังใหญ่ เราจะเอาลงไปเลยนะคะ ลดต้นทุนนะคะลดต้นทุน แต่วันนี้จะทำแค่ถังเดียวเพราะว่าเพิ่งซื้อมา เอง กลัวไม่พอนะคะ นี่ค่ะจะเหนียวหนืดๆนะคะ เห็นปะ เราไม่มีขากล้องนะคะยังไม่มีงบประมาณเราลงทุนเยอะยังไม่ได้ เรา ทีนี้กากน้ำตาลนะคะ กากน้ำตาลอันนี้ไม่มียี่ห้อนะคะอันนี้คือ6อะไรประมาณ พูดไม่เป็นนะคะ เพราะว่าเราไม่ใช่ เกษตรตัวยง เราทำเองด้วยความมั่นใจ พูดภาษาเกษตรนะคะเราพูดไม่เป็นเลยแล้วก็คนเลยนะคะคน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  คน ทีนี้กากน้ำตาลนะคะ กากน้ำตาลอันนี้ไม่มียี่ห้อนะคะอันนี้คือ 6 2 อาทิตย์ประมาณนั้นนะคะ ถึงจะใช้ได้แล้วก็ไปสาดหลังจากใส่ปูนขาวแล้วก็อันนี้สาดไปด้วยอีกทีนึง กลิ่นแรงมากเลยนะ กล้องเราพิงนะคะเดี๋ยวนี้พิงนะ นี่ กากน้ำตาลน้ำ นี่เราจะเทสาดให้ปลาอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ เอาไว้ผสมในถังนะคะค่ะ สำหรับที่เลี้ยงเยอะๆเหมือนเรา เลี้ยงปลาเยอะแต่คลองชลประทานเขาไม่ค่อยได้นะคะเขาเอาน้ำออก กลิ่น EM นะคะแรงมากเลย แต่พอมาเจอกากน้ำตาลก็ หอมหวาน <laughs> นะคะแต่ของเราน้ำบ่อถ่ายไปถ่ายมาจะต้องปรับสภาพน้ำตลอดเวลานะคะ อันนี้เราก็ แต่วันนี้จะทำแค่ถังเดียวเพราะว่าเพิ่งซื้อมา เอง กลัวไม่พอนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จ้า หรือแต่ละวัน 3-4 วันเรามาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกษตรกร ค่ำกว่านี้แล้วจะลืมค่ะปกติก็ เสียเวลาหลายวัน EM นะคะ ถัง100 ลิตรใส่น้ำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขยายเพื่อให้ใช้ในการ ปรับสภาพน้ำเทลงไปเลยนะคะเห็นปะเห็นเนาะ โอเค เทลงไปเลย ปกติจะทำเยอะนะคะ6 ลิตรนะคะเราจะใส่4นะคะสำหรับถังใหญ่ จะเอาลงไปเลยนะคะ ลดต้นทุนนะคะลดต้นทุนค่ำกว่านี้แล้วจะลืมค่ะปกติก็ เสียเวลา <laughs> พูดภาษาเกษตรนะคะเราพูดไม่เป็นเลยแล้วก็คนเลยนะคะคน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  คนระหว่างน้ำกับ EM แล้วก็ ขยายหัวเชื้อเก่ายังอยู่นะคะนิดนึง ค่ะ สำหรับที่เลี้ยงเยอะๆเหมือนเรา เลี้ยงปลาเยอะแต่คลองชลประทานเขาไม่ค่อยได้นะคะเขาเอาน้ำออก แต่วันนี้จะทำแค่ถังเดียวเพราะว่าเพิ่งซื้อมา เอง กลัวไม่พอนะคะ EM นะคะ ต้องได้ปิดนะคะเพราะกลิ่นมันแรงนะคะ ชุดนี้ไม่ใช่ชุดทำงานนะคะ <laughs> หมักไว้นะคะ หมักไว้ก็ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะคะ2 EM นะคะ ต้องได้ปิดนะคะ เพราะกลิ่นมันแรงนะคะ ชุดนี้ไม่ใช่ชุดทำงานนะคะ <laughs> เอาเชื้อเก่าอยู่แล้วก็เลยใส่แค่นิดเดียวปกติ ถ้าถังใหญ่ขนาดนี้ไม่มั่นใจว่า2 EM 2 ลิตรน่าจะพอ 2 อาทิตย์ประมาณนั้นนะคะ ถึงจะใช้ได้ แล้วก็ไปสาดหลังจากใส่ปูนขาวแล้วก็อันนี้สาดไปด้วยอีกทีนึง กลิ่นแรงมากเลยนะทำกว่านี้แล้ว จะลืมค่ะ ปกติก็ เสียเวลา <laughs> พูดภาษาเกษตรนะคะเราพูดไม่เป็นเลยแล้วก็คนเลยนะคะ คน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  คน แต่วันนี้จะทำแค่ถังเดียวเพราะว่าเพิ่งซื้อมา เอง กลัวไม่พอนะคะ เสร็จแล้วค่ะ